แล้วก็คงจะต้อง
สวัสดีครับ คลิปนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ Channel ครับพี่น้องนะครับผม
ปิดประตูสนามนะครับ
มีด้วยกัน7ตัวนะครับ
มาเมืองพ่อพันธุ์ควายครับพี่น้องครับ
ฟันแท้ไม่เกิน2คู่นะครับ
ที่มีชื่อเสียง
เข้าสนามเลยครับ
นะครับผม
เพศผู้นะครับ
นั่นก็คือ เสี่ยเบิ้มพันล้านนะครับผมที่อยู่ข้างหน้านี่แหละครับ
นำควายของท่านเข้าสนามนะครับ
เสี่ยเบิ้มพันล้านนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่งานประกวด ควายนะครับผมอยู่ที่ อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสได้มาถ่ายเสี่ยเบิ้มพันล้านนะครับ พ่อพันธุ์ควายในตำนานนะครับผม นี่นะครับผมตัวจริงเสียงจริงนะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับผม
ฟันน้ำนมนะครับรุ่นไม่เกิน140นะครับเราเข้าสนามพักควายหมายเลข1ถึง33นะครับ
ไม่
เราจัดเป็น3คลาสนะครับครับ1ถึง33ครับ
พี่ครับเบิ้มพันล้านอายุกี่ปีแล้วครับ
จะเข้า11แล้วครับ
11 ปีเนาะครับเนาะครับ
รุ่นต่อไปนะครับท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์จะมามอบเอง
ความสูงเขาสูงเท่าไหร่ครับ
น่าจะประมาณ160
นะครับ
170 อยู่ครับ
ควายที่
160 70
170
ยังไม่เข้ามานะครับฟันแท้ไม่เกิน2
160 ปลายๆอยู่
การส่งลูกเขาส่งลูกเก่งนะครับ
คู่ได้แก่ทองอุดร
เก่งครับ
ช้างนาคาเจ้าโชคป๊อกเก้า
ส่งลูกแชมป์ได้แชมป์หลายโตนะครับเนาะ
แม่นครับ
โก้เมืองเพชร
จังฝ่าประธานจัง
และเจ้าเฮงนะครับ
ตัวใดอีกเนี่ยหลายตัวอยู่ครับ
ครับผม
ทั้ง6ตัวนี่ถ้าไม่มานี่ภายใน5 นาทีก็คงต้อง
ผู้ที่สนใจนำเชื่อครับติดต่อได้ที่
ปิดประตู
ติดต่อที่ 081 ครับ833
สนามประกวดนะครับ
0358ครับทนายเยม
ครับผม ครับผมครับ ขอบคุณกับสำหรับข้อมูลนะครับผม นี่นะครับตัวจริงเสียงจริงครับ
บอกเข้ามาข้างในเลย
เชิญเข้าข้างในเลยนะครับฟันแท้ไม่เกิน 2
เข้าในเลยครับเข้าในเลย
เบิ้มพันล้านนะครับผม
คู่เพศผู้นะครับเอาเข้าสนามเลยครับ เอ้ยบอกมอดไปใส่ละเมียว
ตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัด
ใส่แรงงานผิดประเภทแล้วด้วย
ร้อยเอ็ดนะครับก็มาถ่ายรูปกับ เสี่ยเบิ้มพันล้านนะครับผม
เชิญเลยครับฟันแท้2คู่นะครับ ไม่เกิน
เหลืออีก3 นาทีครับ เพราะว่าเราเรียกชื่อท่านมาได้เกือบชั่วโมงแล้วครับ
ท่านที่ได้รางวัลที่1คนที่3นะคะท่านที่ได้รางวัลที่1คนที่3นะคะ ติดต่อรับรางวัลในเวลา 14 นาฬิกานะคะติดต่อรับรางวัลในเวลา 14 นาฬิกาด้านข้างเวทีประกวดนะคะด้านข้างเวทีประกวดนะคะและนำบัตรประจำตัวประชาชนมาด้วยค่ะ ประกาศนะคะท่าน
สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ
ครับผม
เบิ้มพันล้านนี่เป็นลูกของใครครับ
เป็นลูกของปู่เบิ้มครับ
นาคาฟาร์มใช่ไหมครับ
ปู่เบิ้มพันล้านใช่ไหมครับ
ปู่เบิ้มไม่ใช่
นาคาฟาร์ม
ครับ
ปู่เบิ้มเฉยๆ
ครับปู่เบิ้ม
ลังกาฟาร์ม
ครับเบิ้มพันล้านเนี่ยตั้งชื่อตามพ่อ
โทษทีครับ
อ๋อครับผม
เพราะว่าพ่อเขาคือปู่เบิ้ม
ครับ
ด้านไหน
ก็เลยตั้งชื่อว่าเบิ้มพันล้าน
ครับผมครับพี่น้องเกษตรกรผู้ที่อยากได้น้ำเชื่อครับติดต่อได้ทางไหนครับ
อันนี้
ติดต่อได้ที่เบอร์
โก้เมืองเพชร
ครับ
0818330358 ครับผม
โก้ด้านหน้าเลย
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ตัวนะคะในรุ่นต่อไปคือฟันน้ำนมนะคะฟันน้ำนมความสูงไม่เกิน140เซนติเมตรเพศเมียนะคะจากหมายเลข
นี่นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมช่องเพิ่มศักดิ์เองก็ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันไหมครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
10133